นั่นครับนั่นครับนั่นครับ นั่นครับเบิ่งมันลากครับพี่น้องเบิ่งมันลากครับ เอาเบิ่งครับพี่น้องเบิ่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 งมันลากเบ็ดเข้าไปครับนั่นครับนั่นครับ นั่นครับ อู้อู้อู้นั่นครับนั่นครับนั่นครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเป็นยังสิครับเอาแล้ว เอา
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ครับ เพิ่นเตรียมตัวสิเฮ็ดนาปังครับพี่น้อง
สวัสดีครับสารพันชาแนลครับได้เบ็ดคู่ใจ ได้เฮียคู่ใจครับเขียดอีโมซับ ออกมาตะลุยไม้ปักปลาไหลคือเก่าเฮาครับเพิ่นหองก็เป้งหน้ามาอีกพี่น้องมันสิย่างตัวปลาไหลให้พี่ให้น้องชมบ่พอแล้วก็มาลุ้นกันเลยครับ นี่ครับถล่ม2 นิ้วแมนเลยครับนี่ครับ หลังแรกมาแล้วครับหลังแรกมาแล้ว นี่ครับเฮียเฮาครับ เขียดอีโมซับครับ กินดีกินไว้กินเร็วครับพี่น้อง โอ้ สองหู้นี่ยุติทีกันเลยครับ เบิ่งพี่น้อง สองหู้ติดกันครับ โอ้หูน้อยพี่น้องบ่ผ่าน หาผู้ใหญ่ครับ หูจอดกันอยู่พี่น้อง อยู่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับ เอาหลังแรกมาแล้วครับพุ่น ลองมาเบิ่งดูพี่น้องมันสิมีแต้มบ่ คือกองของน้องอยู่ครับ จึกครับ โอ้ยบ่มีซ้ำพี่น้อง โอ้ย คุณครับคุณครับ มาเบิ้งน้ำมันทางออกครับพี่น้องคุณ โอ้เสียดายครับ บุ้ยบุ้ยบุ้ยมาเบิ้งครับมาเบิ้ง มีโตครับมันแห้งหลุดครับพี่น้องนั่นครับนั่นครับเบิ้งมันทางน้ำออกมาครับ แสดงว่าอาการของโตมันขยับครับ จึกแรกบ่ผ่านพี่น้อง พยายามต่อครับพยายามต่อ คุณครับ โอ้เสียดายครับ เอา เบื้องหลังนี่อีกเนี่ยพี่น้องนั่น นั่น โอ้ มันแนวใดน้อมือนี่ครับ จึกครับอู้อู้ยังสิมีครับ มีแท้ๆครับ เอานั่นครับดึงเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ อู้หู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 มาพี่น้องมาลองเบิ้งครับลองเบิ้ง เอา มีแท้ๆแล้วพี่น้องเป็นสีพุ่นครับน้ำแตกมาแล้ว ใส่ไดครับใส่ได อู้หูแห้งอยู่ครับ อู้ เอาลองเบิ้งลองเบิ้งพี่น้อง มีเตรียมแท้ๆแล้วครับ ใส่ไดครับใส่ได อือ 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 อู้ปาดเดียดแตกมาเลยพี่น้อง ใส่ไดครับ ปนบ่ครับได้ปนบ่ครับ อู้ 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 ปาดแตงว่ากินข้าวเลิกครับพี่น้อง คุณครับคุณครับ อือ อ๋อ งามครับงาม ใหญ่เติบครับพอได้ปนครับพี่น้องเอ้ยมันยังบ่ยอมครับ คุณครับ เอา นี่ครับเบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งจุดเดียวครับพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8หลังนั้นคือมีอาการครับพี่น้อง เอา มีแต้มบ่น้อน้อบานี้ครับ
เบิ้งครับพี่น้องลองเบิ้ง มีแต้มบ่ จึกครับ
อู้หูเป็นสีนี้อยู่ครับ มีแท้ๆเลยครับเป็นยังสีครับ หืม อู้หู อุ้ยครับ วิธีเอาปลาไหลครับนี่ครับ ให้มือเฮาดีดสายครับพี่น้องตึง ตึง ตึงครับตึงครับอดบ่ไหวดอกครับ ยอมเฮาแท้ๆครับพี่น้องตึง ใส่ไดครับใส่ได อู้ อู้คือบ่ออกครับ
บุ๋ย นั่นครับ บ่ออกครับบ่ออก ซอยครับตัวซอย อ๋อสายพี่อีบ่มีขาดพี่น้อง ดึงเลยครับ นั่นครับออกมาเรื่อยๆแล้วครับ อ๋อ โอ้แต้มไหนพี่น้องงามบ่งามบ่โอ้งามอีกแล้วครับ ได้ปนแท้ๆพี่น้องได้ปนแท้ๆงานนี้ครับ คอกาบอ้อยเลยพี่น้อง ครับ งามครับผม สะอ่อนครับสะอ่อนครับ ยังคืดจากเอาลงไปเยอะครับ ได้ปนแท้ๆพี่น้องได้ปนแท้ๆมีเตรียมฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ หลังผุนว่าแม่นเอาอีกแล้วตีพี่น้องไปเบิ้งไปเบิ้งครับไปเบิ้ง ไปเบิ้งครับ ลอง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 ครับ นั่นครับ ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งพี่น้อง คือเป็นลากสายครับ รุ่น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  ยังสีรุ่นครับ เอ้าเมียนี่หลีพี่น้อง นั่นครับบุยบุยบุยออกมาจังสั้นเลยติ เอ้า บุยแสดงว่ามันกินตะโดนแล้วครับนั่นครับ วู้ฮู้ฮู้ อุ้ย ยังสี่กับมีเนาะ พัดดงปลาไหลอีหลีครับพี่น้อง พัดเสียกออกมาจังสี่เลยครับ อู้หูหู มันติดจังไหนครับโอ้มันพันเสียกครับ นั่นครับ นั่นครับ อู้หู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 งามอยู่พี่น้องงามอยู่ จังสี่ก็ได้ โพดโพ่พี่น้อง
เอามีอาการครับมีอาการหลังนี่ครับ จึกครับหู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 มีครับมีครับ จึกครับ หู หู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  ใส่ไหนครับพี่น้อง โอ้ ครับ โอ้ยบ่ใหญ่ครับตัวนี้ครับ โอ้ บ่สมถาครับตัวนี้ครับ โอ้เอาปักไว้นี่แหละครับพี่น้อง ก็พอได้ปนอยู่ดอกครับเพียงบ่ใหญ่ครับแต้มนี่ครับ
เอาเบิ้งครับพี่น้องเบิ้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 งมันลากเบ็ดเข้าไปครับนั่นครับนั่นครับ นั่นครับ หูหูหูนั่นครับนั่นครับนั่นครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเป็นยังสี่ครับเอาแล้ว เอา มีแต้มบ่ครับมาลองรุ่นดึงจึกน้ำกันครับ หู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  เป็นจังสี่เป็นแต้มจังไดครับพี่น้อง มาลองเบิ้งครับมาลองเบิ้ง อู้ จึกครับ อู้หูจังสีมีครับ มีแท้ๆครับ อู้หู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  บุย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 ครับ บ่ยอมออกครับบุยบุย บุยครับพี่น้อง อืด เอาเอา อู้เอา เอาออกมาแล้วครับออกมาแล้วอู้อู้แต้มใดครับพี่น้อง อู้ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ครับ อู้ตัวครับพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งมันเต้นครับ ตัวครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง เป็นจังสีสะอ่อนครับ คุณนะพี่น้อง เอาไปไว้ครับแต้มก้อนครับ นี่ครับ อู้มันพันกันครับมันพันกัน นี่ครับ นี่ครับพี่น้องแต้มหนึ่งครับ อู้สะออนครับสะออนครับ เบิ่งจุ่มเบ็ดเฮาพี่น้อง งูมันก็หลายโพดหลายโพครับ
แต้มบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องพอได้ปนครับ 2-3 แต้มหนึ่งไว้ส่วนทั้งนั้นครับ หลังนี้ก็มี
ครับพี่น้องที่เฮาออกมาหาปักเบ็ดปลาไหลมื้อนี้ก็ผ่านอยู่ครับ ได้หา6แต้มครับพี่น้องหากินพอได้ปนคือเก่าเฮาล่ะครับ เฮาได้ปนแล้วเฮาก็สิเก็บกู้เก็บกลับบ้านครับ เฮาหากินพอได้ปนครับพี่น้อง พออยู่พอกินแล้วเฮาก็เศร้าครับ หากินแบบอนุรักษ์ธรรมชาติครับหาพอได้กินครับพี่น้อง สำหรับวันนี้สารพันชาแนลก็ลาจากพี่จากน้องไป ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ